ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยหรอ แค่ตัดฉลากเซิร์ฟส่งมาตามที่อยู่นี้ลุ้น ห้าพัน บาทได้ทุกจังหวัด ทุกอาทิตย์ลุ้นชื่อได้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หมดเขตสามสิบกันยายนศกนี้
คุณทราบไหมว่า Jack Daniel's คือวิสกี้ที่ใช้น้ำจากลำธารใต้ดินธรรมชาติ และให้กลิ่นหอมไม่เหมือนใคร ด้วยการกรองผ่านถ่านไม้เมเปิลอย่างช้าๆ ทีละหยดทีละหยด แค่จิบเดียว คุณจะรู้ รู้จัก Jack Daniel's รู้จักความแตกต่าง
เฮ้ย แถวเนี่ย ใครคุม
ใครๆก็คุ้มค่าโทรได้ มือถือพร้อมใช้ One Two Call ง่ายยิ่งกว่านับหนึ่งสองสาม
อ่ะ เก็บมาสิคะลูลู นะแต่เป็นงง งั้นไปซักผ้ากันไหม ง่ายกว่ากันเยอะเลย
Hitachi New Auto Twister ใหม่ ง่ายโดยระบบ Fuzzy Control สัมผัสเดียว
เครื่องจะคำนวณที่ขั้นตอนให้โดยอัตโนมัติค่ะ
สะดวกสุดด้วย เจ็ด โปรแกรมซักและประหยัดสูงสุด Hitachi New Auto Twister เรื่องง่ายๆของการซักผ้า และขอแนะนำสองถัง เจ็ด กิโลกรัมใหม่
เครื่องซักผ้าฮิตาชิ ปั่นแห้งทันใจ รีดได้ทันที ป๊อปเลือกฮิตาชิ
ร้อนไม่กลัว กลัวไม่ร้อนร้อนร้อนไม่กลัว กลัวไม่ร้อนไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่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 กลัว
ดับร้อนดับกระหาย
ใครก็เทียบไม่ติด ดับร้อนดับกระหาย
ใครก็เทียบไม่ติด
ใหม่โคคาโคล่าบัดดี้
บัดดี้
ใหม่บัดดี้
สดชื่นมีชีวิตชีวา
ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตก็วันไป test หน้ากล้องเนี่ยแหละค่ะ
คนต่อไปครับ
วันอย่างนี้แหละที่ต้องการความมั่นใจเต็มที่
ด้วย Rexona Dry Stick ก้าวใหม่ของการปกป้องในรูปแบบแท่ง แห้งทันทีที่ใช้
เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปค่ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
ให้ผิวใต้วงแขนแห้งสบาย มั่นใจตลอดวัน ใหม่ Rexona Dry Stick
พบกับปฏิบัติการสายฟ้าบริการรูปแบบใหม่ แม่นยำ ฉับไว วางใจได้ ทุกศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศ
ลูกๆเขารักเรา ก็เลยซื้อซุปไก่มาให้กินเป็นประจำ
เดี๋ยวพ่อ
ในชีวิตจริง คุณกำลังให้คนที่คุณรักกินอะไรอยู่ ลองคิดดู ให้คนที่คุณรักกินซุปไก่สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราสกอต ไม่ใส่สี แบบนี้คู่ควรคนที่คุณรัก
พี่สาวทำไมดูอ่อนกว่าน้องสาว
เหรอคะ สวยแต่ไม่มีแฟน
Pond's Lighten and Renew Lighten ให้ผิวขาวขึ้น Renew ลดริ้วรอย ให้คุณดูอ่อนวัยยิ่งขึ้น ตอบสองปัญหาความงามในหนึ่งระบบ Pond's Lighten and Renew
รักที่เคยสุขสมกลับต้องมาปวดร้าวเพียงเพราะสิ่งใด ตำนานรักดอกเหมยตอนวุ่นรักจักรราศีพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงครึ่ง จบแล้วบ่ายสองโมงครึ่งชมรักใสๆกับเรื่องราวมากมายที่พวกเขาต้องเผชิญ ในรักแท้แค่ขอบฟ้าพรุ่งนี้พลาดไม่ได้ พรุ่งนี้เวลาสี่โมงครึ่งผู้บริสุทธิ์ต้องล้มตายเพราะแผนการและอุบายของคนชั่วที่หมายกำชัยชนะ ในหยงเจิ้นจักรพรรดิกระบี่เลือดหกโมงเย็นความหวังต้องพังพินาศมีเพียงทางเดียวเท่านั้นคือฆ่าปิดปาก สื่อกงตอนฟ้าพิโรธหกโมงครึ่งพระถังซัมจั๋งจะทำอย่างไร เพื่อให้ปีศาจร้ายเดินทางสู่มรรคผลในไซอิ๋วภาคสอง จากนั้นเตรียมต่อมความฮามาหัวเราะไปกับเด็กคนนี้ในชินจังจอมแก่นพรุ่งนี้พลาดไม่ได้ค่ะ
คนรักอันนี้เสียงจริงตัวจริงเสียงจริงเลย
นอนบ่อนไส้มาก
ผมบอกให้เลยนะไอ้รายการสารแนเนี่ยผมคิดต้นแบบมาจากน้องแหม่มเลย หลังเทียมบางค่ะ นี่รถตูดหมดมันนี่อ่ะ
สนับสนุนโดยเครื่องซักผ้าฮิตาชิ
ธรรมชาติแหล่งกำเนิดคุณค่าและความงามที่คุณพบได้ในครีมเปลี่ยนสีผมชนิดพอกบำรุงชนิดแรกจากนาเทียด้วยสารสกัดเข้มข้นจากผลไม้นาเทียซึมซาบเข้าบำรุงผมลึกล้ำขณะเปลี่ยนสีผมสีผมเปล่งประกายเจิดจ้าเส้นผมสวยสะดุดตาด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติใหม่นาเทียครีมเปลี่ยนสีผมชนิดพอกบำรุงจากแลบราทัวร์การเย่ผู้เชี่ยวชาญด้านสีผมชนิดทำเองจากยุโรป
เรารู้ว่าในความเหมือนย่อมมีบางสิ่งที่แตกต่าง โนเกียจึงดีไซน์โทรศัพท์หลากหลายรูปแบบเพื่อตอบสนองความต้องการในแบบของคุณ โนเกียสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับชีวิตคุณ
ร่างกายก็สำคัญเท่ากันทุกส่วน จะดูแลเฉพาะส่วนได้อย่างไร นมเปรี้ยวดัชมิลไลท์ใหม่ แคลเซียมสูง เสริมธาตุเหล็ก วิตามินดี วิตามินเอ ไขมันต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล
นมเปรี้ยวดัชมิลไลท์ใหม่ อร่อย แคลเซียมสูง ไขมันต่ำ
วงแขนขาวเรื่องไม่บังเอิญของผู้หญิง V White Whitening Roll On เพื่อวงแขนขาวขึ้นด้วยสูตรธรรมชาติ
ถ้าเลือกได้อยากเป็นอะไร
ควายได้ต้องควายได้ ควายได้ต้องควายได้ ยังไม่ได้ต้องควายได้ ยังไม่ได้ต้องควายได้ ควายได้ต้องควายได้
เป็นแฟนตาองุ่นสิสาสะใจ ถึงคิวองุ่นซา
ดวลกันตัวต่อตัว สุ่มเพลงอัตโนมัติ ด้วยปุ่มเพียงปุ่มเดียว
อาชีอาชี
แรงจริงๆ Sony W Series Sony จี อาร์ เอ็กซ์ สุดยอดพลังเสียงจาก Sony Hi-Fi
จากทีมงานผู้สร้างฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า พาคุณสู่ความสง่างามอีกบทหนึ่ง ของอภิมหา special effect ที่เหนือจินตนาการ เหนือความคาดหมาย ขี่พายุดาบเทวดา ตะลึงตาทั่วเมือง สิบหก กรกฎาคม
สกปรกจัง
อย่างนี้ต้องลองซักด้วยระบบใหม่กันหน่อย นี่แหละระบบหมุนเทอร์โบดรัม
วู้ผมสะอาดตั้งแต่หัวจดเท้าเลย
เครื่องซักผ้า แอล จี Turbo Drum
ฝนกำลังจะตกฉันไม่อยากฝนตกไม่ฝนกำลังจะตกฉันไม่อยากจะปิดฝนตกแล้วฉันไม่อยากจะปิดฝนตกแล้ว
สดชื่นฉับพลัน น้ำดื่ม น้ำทิพย์
เปลี่ยนนัดสำคัญของคุณให้เป็นนัดประจำกับความมันครบรส พบความหลากหลายของภาพยนตร์เรื่องเยี่ยม เฟ้นเพื่อคอหนังโดยเฉพาะ พฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม เริ่มต้นด้วยหนังฆาตกรรมโหด ร่วมตามหาตัวฆาตกร คมมีดนี้เป็นของใคร ในคมมีดปริศนา Jazz Age สิบสอง สิงหาคม พบริชาร์ดเกียร์ จูเลียโรเบิร์ต ความเซ็กซี่ที่เขย่าหัวใจคนทั้งโลกใน ผู้หญิงบานฉ่ำ Pretty Woman สิบเก้า สิงหาคม มาร่วมไขปริศนาฆาตกรรมลึกลับที่คุณก็ไม่อาจล่วงรู้ได้ว่า ใครฆ่า มาเธอร์ซอส และ ยี่สิบหก สิงหาคม ปิดท้ายความมัน เมื่อผู้หญิงเพศอ่อนหวานกลับกลายเป็นภัยร้ายสำหรับผู้ชายจะทำอย่างไร ในภัยชิดใกล้อย่าไว้ใจผู้หญิง Single White Female พบความสนุกเหล่านี้ได้ทุกคืนวันพฤหัสบดี สี่ ทุ่ม ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ คอหนังไม่ควรพลาด
ทิพยประกันภัย บริษัทประกันภัยชั้นนำของคนไทย ที่มีกระทรวงการคลังและรัฐวิสาหกิจเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ตัวแทนคุณภาพทิพยประกันภัย พร้อมให้บริการคุณแล้ว ทั่วประเทศ
ช่วงนี้อะไรๆก็ลด ดอกเบี้ยลด แวตลด ถูกๆทั้งนั้นเลย นานๆจะมีอย่างนี้สักทีหนึ่งไม่มีสตังค์เดี๋ยวแม่ออกให้ สามชั้น ทั้งสวยทั้งถูก ว่าไงจะเอาสักกี่โลละลูก
หมูสามชั้นนี่แม่
ก็บอกอยากจะกินแกงเทโพ
คิดจะกู้เงินซื้อบ้าน คุยกับเอเชียเฮาซิ่งดีกว่า โทร สอง แปด ห้า หนึ่ง ห้า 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 จากธนาคารเอเชีย
ลูกจ๋าเตรียมตัวรับโทรศัพท์นะจ๊ะแม่จะโทร ฮัลโหลลูกเหรอจ๊ะ ลูกอาบน้ำหรือยังจ๊ะ และแปรงฟันแล้วจ๊ะ เดี๋ยวแม่ก็คงจะกลับแล้วล่ะจ๊ะ จะฟังเพลงอะไรไหม เราลาเลิง
อาจมีใครบางคนที่คุณรัก รอโทรศัพท์จากคุณอยู่ วันนี้คุณโทรหาคนที่คุณรักแล้วหรือยัง เทเลคอมเอเชีย
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบ ณ เมืองบันดาเสรีเบกาวัน ประเทศบรูไน เจ็ดถึงสิบห้า สิงหาคมศกนี้ พบพิธีเปิดและปิด พร้อมการแข่งขันจากทุกสนาม หมุนเวียนกันทุกช่อง ทั้งช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และ ไอ ที วี ร่วมลุ้นระทึก และส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทย เป็นเจ้าซีเกม สนับสนุนโดย กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่รสชาติติดใจเบอร์ดี้ และยาแก้ไอมูโคลิก
พรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาลุ้นระทึกกับการสืบสวนเพื่อคลี่คลายปมคดีสังหารในมือปราบคดีดังภาคสอง จบละ สิบนาฬิกาเรื่องราวความรักของพวกเขายังต้องพบกับปัญหาวุ่นไม่รู้จบในชุลมุนวุ่นรักพรุ่งนี้อย่าพลาด
นักการเมือง นั้นเจ้าปัญญา ช่วยแก้ปัญหา ให้หมดสิ้นไป
ตรงกัน
ครับประมาณ
อย่างเงี้ย คบได้
อ๋อครับ
ไอ้พวกเนี่ยปากปลาใสน้ำใจเชือดคอเนี่ยคบไม่ได้วัดอะไรที่เขาไม่ให้พระทำวัด
เออว่าอะไร
เออรู้ไหม
ว่าอะไรครับ
เขาบอกวัดสายตาประกอบแว่น
ฉันเปล่านะเขามาเอง
มีจุ๊บด้วยเว้ย
ถ้ารักพ่อ ใจพ่อกินแบบนี้จริงๆเลยลูก
ให้คนที่คุณรักกินซุปไก่สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราสกอตไม่ใส่สีแบบนี้คู่ควรคนที่คุณรัก
ดวลกันตัวต่อตัว สุ่มเพลงอัตโนมัติ ด้วยปุ่มเพียงปุ่มเดียว แรงจริงๆ Sony W Series Sony จี อาร์ เอ็กซ์ สุดยอดพลังเสียงจาก Sony Hi-Fi
ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จึงรับประกันได้ว่า ชื่อนี้เป็นคุณค่าที่สากลยอมรับ Dutch Mill คุณค่าสู่สากล
ฟองนี้นี่ แค่ฟองเดียว
ฟองเดียว เฮ้ยไข่นกอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้นะ
เราจะคาบลูกโบลิ่งแข่งกันค่ะ
ไม่ไหวอ่ะ <laughs> มันคือแยย่างอะค่ะ คุณผัดไทย
มีใครอยากทราบไหมครับว่าฝรั่งเขาถือโชคลางกันอย่างไร ติดตามได้ในรายการ Talk of the Town ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หกโมงเช้าทางช่อง สาม ครับ
ขอไข่ด้วยนะคะอาภาพร จะมาเล่นเพลงชอยแล้ว
การออกท่าทางพูดจาจะเหมือนผมทุกอย่าง แต่ว่าเวลาออก music เขาจะไม่เหมือน เพราะอะไรฮะ คือเขาจะมีอยู่อย่างนี้